จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าความฝันของคุณคืออยากจะมีบ้านใจกลางเมืองสักหลัง แต่ฝันนั้นกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม บ้านในฝันที่ควรจะเป็นที่พักใจ กลับทำให้คุณเกือบเอาชีวิตไม่รอด สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกับผมอีกครั้งกับช่องคนเล่าหนัง วันนี้ผมก็ได้นำหนังใหม่ในปี 2025 ของประเทศเกาหลีมาสปอยให้รับชมกันนะครับ ในชื่อเรื่องว่า Wall to Wall ฝันร้าย 84 ตารางเมตร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารับชมผมสปอยกันต่อได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่อูซอง หนุ่มออฟฟิศไฟแรงที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเป้าหมายเดียว นั่นคือการมีบ้านสวยๆ สักหลังใจกลางกรุงโซล และในยุคที่ราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งทะยานไม่หยุดหย่อน เขารู้ดีว่าถ้าไม่รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ ความฝันของเขาก็อาจจะสลายไปตลอดกาลโดยความกลัวว่าราคาจะพุ่งไปไกลกว่านี้ อูซองตัดสินใจทำในสิ่งที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต เขากู้เงินจากบริษัท เอาเงินเก็บส่วนตัวทั้งหมดมาเทหมดหน้าตักเพื่อซื้ออพาร์ตเมนต์ในฝันให้ได้ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าทันทีที่เขาได้เป็นเจ้าของ ราคาอสังหาที่เคยพุ่งเป็นจรวดกลับดิ่งเหวลงอย่างไม่น่าเชื่อ สวนทางกับดอกเบี้ยบ้านที่ถีบตัวสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ชีวิตในวิมานที่วาดไว้กลับกลายเป็นนรกบนดิน อูซองต้องประหยัดทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด ถึงขั้นต้องแอบหยิบของจากออฟฟิศกลับมากินที่บ้าน แอร์ไม่เปิด ไฟไม่ใช้ เพราะกลัวค่าไฟจะพรากเงินก้อนสุดท้ายของเขาไป แต่ถึงจะลำบากแค่ไหน แค่ขอให้ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ เขาก็พร้อมจะทน แต่แล้วปัญหาที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น ทุกค่ำคืน อูซองต้องปวดประสาทกับเสียงปริศนาจากชั้นบน ทั้งเสียงลากของ เสียงทุบกำแพง เสียงฝีเท้าคนเดิน มันดังจนแทบทนไม่ไหว แต่เรื่องกลับตาลปัตรเมื่อวันหนึ่ง คุณป้าจากห้อง 1301 ซึ่งอยู่ชั้นล่าง กลับขึ้นมาโวยวายหาว่าห้องของเขาต่างหากที่ส่งเสียงดังรบกวน พร้อมทิ้งโน้ตข่มขู่ไว้หน้าประตูว่าทำให้เงียบ เตรียมเจอกับสามีฉันได้เลย อูซองยืนยันความบริสุทธิ์และท้าให้ป้าเข้ามาพิสูจน์ในห้องของเขา ซึ่งเธอก็ต้องประหลาดใจเพราะเข้ามาแล้วกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่พอลับหลังเธอไปเท่านั้นแหละครับ เสียงนรกนั่นก็กลับมาอีกครั้ง โดยความทนไม่ไหว อูซองจึงบุกขึ้นยังชั้น 15 เพื่อเผชิญหน้ากับเจ้าของห้องที่ชื่อว่าจินโฮ แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็ยิ่งทำให้เขางงเป็นไก่ตาแตก เพราะจินโฮยืนยันว่าเขาเองก็ได้ยินเสียงนั้นเหมือนกัน และชี้เป้าขึ้นไปอีกว่าต้นตอมันน่าจะมาจากชั้น 16 นี่ อูซองมุ่งหน้าต่อไปยังห้อง 1601 แต่เจ้าของห้องก็ปฏิเสธเสียงแข็ง บอกว่าตัวเองไม่เคยทำเสียงดัง และโยนต่อไปว่าเสียงที่ได้ยินน่าจะมาจากชั้น 17 ต่างหาก ยิ่งตามหาก็ยิ่งลึกลับ ตกลงเสียงบ้านี่มันมาจากไหนกันแน่ เขาขึ้นมาถึงชั้น 17 และได้พบกับคู่สามีภรรยาสูงอายุกับหมาอีกหนึ่งตัว อูซองพยายามอธิบายสถานการณ์ทั้งหมด แต่ก็โดนคุณตาสวนกลับมายกใหญ่ว่า แค่แรงจะเดินยังแทบไม่มี จะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปทำเสียงดังสนั่นตึกได้ คุณตายังบอกอีกว่าเสียงมันดังมาจากชั้นบนนู้นอีกทีต่างหาก ในที่สุด อูซองก็เดินขึ้นมาจนถึงชั้นบนสุดของตึก และได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่อ้างตัวเป็นตัวแทนของลูกบ้านทั้งหมด เธอรับฟังเรื่องราวของอูซองด้วยความเข้าใจ และเฉลยว่าเธอคือเจ้าของห้องที่คุณป้าชั้น 13 เช่าอยู่เอง เธอรับปากว่าจะจัดการไล่คุณป้าเจ้าปัญหาออกไปภายใน 2 เดือน พร้อมยื่นเงินก้อนหนึ่งให้อูซองเพื่อเป็นการปลอบใจ อูซองรับเงินมาด้วยความโล่งอก แต่พอกลับมาที่ห้อง เขาก็พบว่ายางจักรยานของเขาถูกกรีดจนแบน และในขณะที่ชีวิตในคอนโดก็ปั่นป่วนมากพอแล้ว โอกาสที่จะพลิกชีวิตทางการเงินก็ลอยเข้ามาหาเขาอย่างไม่คาดฝัน เพื่อนสนิทโทรมาบอกเขาวงใน ให้รีบซื้อบิตคอยน์คืนนี้ด่วน เพราะจะมีเจ้ามือเข้ามาปั่นราคา และนี่คือโอกาสเดียวที่จะรวย อูซองที่ไม่มีเงินเหลือแล้ว ตัดสินใจทำเรื่องบ้าบิ่นอีกครั้ง เขาเอาบ้านที่เพิ่งซื้อไปจำนองทันที เอาเงินมัดจำที่ได้มาทั้งหมดไปทุ่มกับเหรียญคริปโตจนหมดตัว และเช้าวันต่อมามันเกิดขึ้นจริง ๆ ครับ กราฟพุ่งเป็นสีเขียวยกแผง ราคาขึ้นมาหลายเท่าตัว เพื่อนของเขาบอกว่าเป้าหมายคือ 800%อูซองดีใจแทบคลั่ง อนาคตเศรษฐีอยู่แค่เอื้อม เขาวางแผนขายบ้านทิ้ง เตรียมย้ายออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่รวยล้นฟ้า แต่ในคืนนั้นเอง เสียงที่เคยได้ยินกลับดังขึ้นในระดับที่ต่างออกไป มันไม่ใช่แค่เสียงลากของอีกแล้ว มันคือเสียงสว่านเจาะผวังค์ที่ดังจนแก้วหูแทบแตก และทันใดนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เมื่อเปิดออกไป เขาก็พบกับลูกบ้านทั้งตึกที่มารวมตัวกันอยู่ฝรั่งหน้าห้อง พร้อมชี้หน้ากล่าวหาว่าเขาเป็นต้นตอของเสียงนรกทั้งหมด คนดูแลตึกบุกเข้ามาในห้องและค้นเจอต้นตอของเสียง มันคือลำโพงที่ซ่อนอยู่และเชื่อมต่อกับมือถือปริศนา ทุกคนตกตะลึง อูซองปฏิเสธพลวัน ว่าเขาถูกใส่ร้ายแต่ไม่มีใครเชื่อ โดยเฉพาะชายชั้น 13 ที่ฉวยโอกาสนี้แกล้งทำเป็นถูกอูซองต่อยจนล้มลงไปต่อหน้าทุกคน อูซองถูกลากตัวไปโรงพักในข้อหาทำร้ายร่างกายทันที ที่โรงพักหัวใจของอูซองแทบสลาย เขาไม่ได้ห่วงเรื่องคดี แต่ห่วงว่าวันนี้คือเส้นตายที่เขาต้องขายคริปโต ถ้าพลาดวันนี้ไป ทุกอย่างจะพังทลาย เขาคลุ้มคลั่ง พยายามบุกเข้าไปในห้องทำงานของตำรวจเพื่อใช้คอมพิวเตอร์ขายเหรียญให้ทัน แต่สุดท้ายเขาก็ถูกยิงด้วยปืนไฟฟ้าจนสลบไป อูซองฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากสลบไปหลายชั่วโมง เพราะหญิงสาวตัวแทนลูกบ้านมาประกันตัวและเป็นพยานว่าเขาบริสุทธิ์ เขารีบวิ่งกลับบ้าน เปิดคอมพิวเตอร์ด้วยมือที่สั่นเทา แล้วก็ได้พบกับความจริงที่โหดร้าย เขาขายมันไม่ทัน กราฟดิ่งเหวติดลบ 100%เงินก้อนสุดท้ายหมดไป บ้านกำลังจะถูกยึด ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว เขาตัดสินใจเขียนจดหมายลาตายและกำลังจะกระโดดตึก แต่ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้นเอง เสียงนรกนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ความสิ้นหวังเปลี่ยนเป็นความแค้น อูซองคิดในใจว่า ในเมื่อกูก็จะตายอยู่แล้ว ขอไปฆ่าไอ้คนชั้น 13 ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดก่อนแล้วกัน แต่ระหว่างทางลงไปก็กลับเจอชายชั้น 15 ที่ยังคงปรักปรำว่าเขาทำเสียงดัง อูซองระเบิดอารมณ์ใส่ว่าไม่ใช่เขา และในที่สุดชายชั้น 15 ก็ยอมเข้าไปพิสูจน์ในห้อง แล้วก็พบว่าอูซองพูดความจริง ทั้งสองจึงตัดสินใจร่วมมือกันบุกไปที่ห้อง 1301 และได้พบเอกสารลับที่ชี้ว่า ห้องนี้ก็ถูกจำนองไว้กับที่เดียวกันกับอูซอง พวกเขาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวและสงสัยว่านี่อาจเป็นแผนของใครบางคน ที่ต้องการปั่นหัวให้ลูกบ้านย้ายออกไป เพื่อฮุบตึกนี้ไว้คนเดียว และผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งก็คือหญิงสาวปริศนาบนชั้นสุด พวกเขาทั้งสองปรึกษากันว่าจะเข้าไปคุยกับคนที่เป็นตัวแทนลูกบ้านก็คือหญิงสาวที่อยู่ชั้นบน เพื่อไปค้นหาอะไรบางอย่าง อูซองแกล้งเข้าห้องน้ำเพื่อแอบค้นหาหลักฐาน แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ ยกเว้นห้องห้องหนึ่งที่ถูกล็อกเอาไว้ เธอจับได้ว่าอูซองแอบเข้ามาเหมือนกำลังค้นอะไรในบ้านของเธอ เธอกับสามีจึงไล่เขาออกไป ภาพตัดมาอีกวัน แต่แล้วจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของเรื่องก็มาถึง อูซองสังเกตเห็นมือถือเครื่องที่เคยถูกยัดเยียดให้เขาเป็นแพะมัน มีสัญญาณ Wi-Fi ที่กำลังเชื่อมต่อกับเราเตอร์ของห้องใดห้องหนึ่งอยู่ เขาหยิบมือถือไปเพื่อเอาไปให้ชายชั้น 15 ดู แต่แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจว่าทำไมเวลามือถือเครื่องนี้อยู่ใกล้กับห้องชายชั้น 15 สัญญาณของมันกลับมีเต็มเปี่ยม หรือว่าชายชั้น 15 คนที่เขาไว้ใจที่สุดจะเป็นคนทำเรื่องนี้ อูซองวางแผนแอบเปลี่ยนกุญแจห้องกับชายชั้น 15 ตอนที่ไปฟิตเนสด้วยกัน และลอบเข้าไปในห้องของเขา และภาพที่เห็นก็ทำให้เขาแทบหยุดหันใจ ชายชั้น 15 นี่เองคือตัวการทั้งหมด ในห้องเต็มไปด้วยจอมอนิเตอร์ที่แอบสอดส่องทุกห้องในตึก เขารู้ทุกความเคลื่อนไหวของทุกคน มันคือตัวการสร้างเสียงนรก และมันคือคนตัดต่อคลิปใส่ร้ายเขา อูซองรีบถ่ายรูปทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน แต่ในขณะที่กำลังจะหนี ชายชั้น 15 กลับเข้ามาในห้องพอดี เขาต้องรีบซ่อนตัวในใต้เตียง และทันใดนั้นเอง ประตูก็เปิดออกอีกครั้ง ผู้มาเยือนก็คือ คุณป้าชั้น 13 ที่แท้พวกมันก็ร่วมมือกันแกล้งเขามาตลอด อูซองได้ยินทั้งสองคนเริ่มทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว ก่อนที่ชายชั้น 15 จะลงมือฆ่าคุณป้าอย่างเลือดเย็น จากนั้นมันก็โทรแจ้งตำรวจแล้วใส่ร้ายว่าอูซองคือฆาตกร อูซองอาศัยจังหวะหนีออกมาได้ แต่ก็ต้องเผชิญหน้ากับชายชั้น 15 ที่หน้าประตูมันแกล้งเอาค้อนทุบหน้าตัวเองเพื่อสร้างหลักฐานว่าถูกทำร้าย การต่อสู้เริ่มต้น แต่อูซองสู้ไม่ได้และจำใจต้องยอมร่วมมือ เมื่อชายชั้น 15 เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่า เขาคือนักข่าวที่แฝงตัวเข้ามาสืบสวนการทุจริตครั้งใหญ่ในการก่อสร้างตึกนี้ ทั้งสองบุกขึ้นไปชั้นบนสุดอีกครั้ง จับตัวหญิงสาวตัวแทนของลูกบ้านมัดไว้ นักข่าวหนุ่มขู่ให้เธอมอบบัญชีรายชื่อทุกคนที่ร่วมคอร์รัปชัน แต่เธอกลับโยนความผิดให้สามีและพยายามส่งซิกให้อูซองช่วย อูซองรีบแก้มัดให้เธอ แต่เธอก็ถูกลากเองเข้าไปในห้องเซฟ เธอแอบบอกให้อูซองไปเอาปืนที่ซ่อนไว้ใต้โต๊ะ แต่เขาก็ถูกนักข่าวหนุ่มซัดจนร่วงไปกับพื้น และทันใดนั้นเอง เธอก็คว้าปืนก๊าซพิษมายิงนักข่าวหนุ่มจนบาดเจ็บ การต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างสามีของเธอกับนักข่าวหนุ่มจบลงด้วยความตายของฝ่ายสามี เขาถูกสามีเธอแทงด้วยอาการบาดเจ็บเจียนตาย หญิงสาวออกมาพร้อมบอกให้อูซองฆ่านักข่าวซะเพื่อจบเรื่อง แต่อูซองไม่กล้าทำ เธอจึงคลั่งแค้น หันมาคว้าไม้กอล์ฟฟาดอูซองจนเกือบตาย และในขณะที่เธอคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ นักข่าวหนุ่มก็ยุกแรงเฮือกสุดท้ายจัดการเธอจากด้านหลังและจบเรื่องนี้ได้สำเร็จ อูซองลุกขึ้นมาอย่างทุลักทุเล เขาหยิบเอกสารทั้งหมดขึ้นมาดู ในนั้นมีสัญญาจำนองบ้านของเขาอยู่ด้วย และต่อหน้านักข่าวที่รอคอยสิ่งนี้มานาน อูซองก็ได้เปิดเตาแก๊ส แล้วเผาเอกสารทั้งหมดทิ้ง จากนั้นเขาก็เดินลงมาจากตึกที่กำลังจะล่มสลาย และไม่นานเสียงระเบิดก็ดังสนั่นขึ้นมาจากชั้นบนสุด เรื่องราวดูเหมือนจะจบลงที่อูซองกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านนอก แต่เพียงไม่กี่วันเขาก็กลับมาที่ตึกนี้อีกครั้ง เพราะความจริงแล้ววันนั้นเขาไม่ได้เผาเอกสารรายชื่อคนที่โกงทั้งหมด เขายังเก็บเอกสารไว้ที่ห้อง และการกลับมาครั้งนี้ ก็เพื่อที่ตัวเขาเองจะเป็นคนเปิดโปงมหากาพย์การคอร์รัปชันที่สั่นสะเทือนไปทั้งประเทศ และหนังก็ตัดจบลงไปตรงนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวสุดพลิกผันนี้ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ